เดี๋ยวพี่แปะให้
พี่ชา พี่มาที่นี่ได้ไงคะเนี่ย
พี่มาที่เนี่ยไม่แปลกหรอกนะเพราะว่ามันเป็นหอพักผู้ชาย แต่เคลียร์สิ มาทำอะไรที่นี่ฮะ
ที่เลย
เคลียร์ ห้องที่ฉันให้จัดเรียบร้อยแล้วหรือยัง
ค่ะคุณ
อาชาโสพลนี่คือเคลียร์นะ เคลียร์เขาเป็นผู้ช่วยส่วนตัวของฉันเขาดูแลทุกอย่างที่นี่ถ้าอยากได้อะไรเพิ่มเติมก็บอกเคลียร์ได้เลย เคลียร์ นี่ไง อาชาพิไลรัตน์คนที่ฉันขับรถชน อ้าว นี่เคลียร์กับอาชารู้จักกันมาก่อนเหรอไม่เห็นแกบอกฉันเลย
ก็ หนูไม่ทราบนี่คะ ว่าคนที่คุณขับรถชนคือพี่อาชา
อืมเออจริงแกไม่เคยเจอเขานี่เนาะ อาชาโสพล ห้องนี้พอจะอยู่ได้ไหม มันคับแคบเกินไปหรือเปล่าสำหรับอยู่สองคนถ้าเผื่ออยู่ไม่ไหวเนี่ยเดี๋ยวฉันเปลี่ยนห้องให้ได้นะ
โอ้ไม่ ไม่เป็นไรครับเพราะว่าโสพลเนี่ยคงไม่ได้มาอยู่กับผมตลอด ห้องขนาดนี้เนี่ยก็ ใหญ่พอสำหรับพนักงานฝ่ายซ่อมบำรุงอย่างผมนะครับ
อ๋อลืมบอกไปนะเคลียร์ อาชาเขาจะมาช่วยงานที่นี่อีกคนหนึ่งนะ
ถ้าเคลียร์มีอะไรเนี่ย ก็สอนพี่ได้นะ
เรื่องงาน คงต้องให้คุณลำพรเป็นคนบอกแหละค่ะ เคลียร์คงช่วยอะไรพี่ไม่ได้เพราะว่าเคลียร์ก็เป็นลูกจ้างเหมือนกัน
อย่าเพิ่งพูดเรื่องงานเลย เธอสองคนพักผ่อนเถอะ เมื่อคืนก็ไม่ค่อยได้นอนไม่ใช่เหรออาชา เออเคลียร์ แกรู้จักกับอาชาเขามานานแล้วหรือยังอ่ะ
ไม่นานเท่าไหร่ค่ะ
อืมแต่เมื่อกี้เขาดูตกใจที่เจอแกนะ
พี่ชายฉันอะเรียนคณะนิติศาสตร์คณะเดียวกับพี่ชา พี่ชายฉันเล่าให้ฟังว่าที่พี่ชา drop เรียนหายไปเกือบปีเนี่ย ก็เพราะว่าพี่ชามีแม่ม่ายคนหนึ่งเลี้ยง แต่พอแม่ม่ายเบื่อเขาก็เลยเขี่ยพี่ชาทิ้งพี่ชานะก็เลยต้องไปทำงานตามผับตามบาร์แทน แถมยังบอกอีกนะว่าพี่ชามีผู้หญิงติดเยอะมาก
คือยังไงนะ
ไม่ใช่แค่นั้นนะ เขายังลือกันอีกว่าพี่ชา อาจจะขายตัว
เคลียร์ เคลียร์
คะ
มีอะไรหรือเปล่า
เปล่าค่ะ พี่ชาเขาตกใจอาจจะเป็นเพราะว่าไม่คิดว่าหนูจะอยู่ที่นี่มั้งคะ
อืม แล้วแกรู้จักเขาได้ยังไงอะเรียนคนละคณะนี่
เขาเป็นประธานชมรมถ่ายภาพที่หนูอยู่อะค่ะแต่เจอเขาไม่กี่ครั้งเขาก็ drop เรียนแล้วค่ะ
คง drop ไปทำงาน
คงงั้นมั้งคะ
ต่อไปแกไปบอกให้ยายอิ่มทำกับข้าวเพิ่มอีกสองที่นะ แล้วให้แจงไปให้อาชากับเพื่อนเขาแบ่งกันกิน สงสารเขา
นอกจากจะให้อยู่ฟรีแล้ว คุณลำพรยังให้ส่งข้าวส่งน้ำอีกเหรอคะเนี่ย
แม่ อยากจะเห็นผู้ชายคนนี้จริงๆมีดีอะไร คุณลำพรถึงได้ว่าหลงไหลได้ปลื้มซะขนาดนี้
ป้าอิ่มคะ
ขอโทษค่ะ
อย่าพูดแบบนี้ให้คุณรำพรได้ยินเด็ดขาดเลยนะคะ ถ้าเป็นคนนอกพูดอ่ะคุณก็ไม่ใส่ใจหรอก แต่เขาจะเสียใจมากถ้ารู้ว่าเป็นคนในบ้านพูดเหมือนไม่รู้จักเขาอย่างนั้น
คุณเคลียร์ค่ะ ก็เพราะว่าป้าเนี่ยรู้จักคุณลำพรดีค่ะคุณลำพรเนี่ยนะคะเป็นคนปากร้ายแต่ว่าใจดี เห็นเธอเงียบๆเฉยๆเหมือนไม่สนใจใครแต่ความจริงแล้วนะคะเธอเป็นคนขี้สงสารคนค่ะ แล้วก็เป็นคนมีความเมตตาและถ้าเธอเมตตาใครนะคะเธอก็จะให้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 จนลืมคำว่าพอดีค่ะ
ที่แจงกับป้าอิ่มพูดอะไม่ได้หมายความว่าคุณลำพรจะไปหลอกเด็กหรอกนะคะคุณเคลียร์
แต่เพราะว่า กลัวว่าเด็กจะมาหลอกคุณลำพรตั้งหากล่ะคะ
ฉันคนนี้ก็คน ไม่ได้เป็นแค่ตัวอะไร คิดจะทิ้งก็ไป อยากได้คืนก็มา ฉันคนนี้ก็คน อย่ามาหวังอะไรดีกว่า ใจฉันมันชา รักมันหมดไปนานแล้ว เห็นฉันเป็นตัวอะไรจึงได้มาเมื่อเธอต้องการ